สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอ็ม ได้กลับมาจากเที่ยวแล้ว แล้วก็แวะไปซื้ออะไรหลายๆอย่างเลย อันอื่นเลยเดี๋ยวเอจะมารีวิวของว่าเอไปเที่ยวโรสเตอร์ดัมเอได้อะไรมามั่ง โรสดัมโรสเตอร์ดัมเอาเร็วๆนะคะอย่าเอาช้า อืม มา เอได้เสื้อมาตัวหนึ่ง นี่ของยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อ โอลี่อะไรนี่แหละเนี่ย เนี่ยค่ะได้เสื้อมาตัวนึง เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ดยูโร อ่ะมารีวิวของกัน ยี่สิบเอ็ดยูโรแล้วก็ได้เนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ฮอลแลนด์เนี่ยเอจะไปร้านนี้นะคะเนี่ยโอเรนเทียลเนี่ย เอจะไปร้านเนี่ยมีทุกอย่างมีขายทุกอย่างแหละเพื่อนๆที่จะทำซูชิหรือทำอะไรเนี่ยที่เอทำซูชิอ่ะเอก็ไปซื้อที่นี่แหละค่ะแล้วก็พวกอาหารไทยพวกของไทยมีทุกอย่าง แล้วก็เอซื้ออะไรมามั่ง เม็ดเม็ดใบแมงลักค่ะ มันอาจจะเหี่ยวนะคะเพราะว่า เอซื้อไว้ตอนกลางคืนตื่นเช้าถึงกลับมาบ้าน อันนี้ก็ใบแมงลักนี่ประมาณสองยูโรห้าสิบห้าสิบเซนต์ค่ะ อันนี้หนึ่งยูโร หนึ่งหนึ่งหนึ่งยูโรกว่าเกือบสองยูโรค่ะแพ็คหนึ่งเห็ด เอจะมาทำไอ้นี่กินอยากกินอยากกินต้มเปิด อืมมาทำต้มเปิด นี่สตอค่ะเพื่อนๆค่ะสตอกี่กรัมเออสองร้อยห้าสิบกรัมนะ เฮ้ยหนึ่งร้อยกรัมเองสตอหนึ่งร้อยกรัมสี่ยูโรสี่ยูโรก็เท่ากับสี่แปดแปดเป็นสิบหกร้อยหกสิบบาทค่ะสตอหนึ่งร้อยกรัมอันเนี้ยร้อยหกสิบบาทค่ะ แปดสี่แปด แปดแปดเป็นสิบหกค่ะเนี่ยสตอ ร้อยหกสิบบาทค่ะ แล้วก็ พริก สองยูโรห้าสิบ เนี่ยซื้อมาสองแพ็ค สองยูโรห้าสิบก็ห้าสิบเซนต์ก็เท่ากับว่าแพ็คหนึ่งร้อยกว่าบาทค่ะเนี่ยแพ็คหนึ่งร้อยกว่าบาทเอาไว้มายำมาอะไรอย่างเงี้ย พริกเรายังไม่เกิดเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกช้าเรามัวแต่ช่วงนั้นเรากลับบ้านไปช่วงมีนาใช่ไหมเรามากลับมาปลูกช้าจริงๆเราต้องเริ่มปลูกตั้งแต่กุมภา เราต้องเริ่มเพาะเม็ดตั้งแต่มกรากุมภาแล้วกระเทียมค่ะ กระเทียมนี้ก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทค่ะเนี่ยกระเทียมสองร้อยกว่าบาท เห็ดราคาเหมือนกันค่ะ หมดยัง เดี๋ยวนะ ยังไม่หมดอันเนี้ย มาดูราคาผักกวางตุ้ง ราคาผักกวางตุ้ง หนึ่งยูโรหก หกสิบเอ็ดเซนต์ค่ะ หนึ่งยูโรหกสิบเอ็ดเซนต์ก็เนี่ยผักกวางตุ้งนี้ก็ประมาณ ห้าสิบบาท ประมาณห้าสิบบาทค่ะ เนี่ยผักกวางตุ้งเนี่ย <laughs> ผักบุ้งเหี่ยวเลย ผักบุ้งเนี่ยซื้อมาไว้ค้างคืนเนี่ยเหี่ยวเลย ผักบุ้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวปีเดี๋ยวปีนี้ถ้าเอกกลับบ้านเอกจะเอาเม็ดมาเพราะเอกมาดูที่นี่แล้วไม่มีเม็ดเลยค่ะ ก็เนี่ยผักบุ้ง ผักบุ้งก็มันโป๊ขออภัยนะ มันโป๊ ก็เลยเอาเสื้อขึ้น สองยูสองยูโรห้าสิบห้า สองยูโรห้าสิบห้าก็เท่ากับว่าแปดสิบเก้าสิบบาท ประมาณเกือบร้อยหนึ่งบ้านเราเนี่ย ก็ประมาณเก้าสิบบาทค่ะ เนี่ยผักบุ้ง สองยูโรห้าสิบห้า หนึ่งยูโรสี่สิบบาทเพื่อนๆเอาไปคูณเอานะคะ ถั่ว ส่วนถั่วเนี่ย มันจะเป็นช่วงหน้าๆนะคะ มันจะมีหน้าถูกแล้วหน้าแพง ถ้าถั่วเขาปลูกในฮอลแลนด์ก็จะถูก ถ้าถั่วที่เขาส่งมาก็จะแพง วันนี้ไปเจอถั่วถูกมาปกตินะ ประมาณเนี้ย หก หกยูโรหรือเจ็ดยูโรถ้าเราซื้อแถวนี้นะ อันนี้แค่หนึ่งยูโรสี่สิบสามเซนต์ค่ะ นะ มันแล้วแต่ช่วงนะถั่ว ช่วงหน้าแพงก็แพง ช่วงหน้าถูกก็ถูก เมื่อคืนไปกินข้าว ที่อันร้านอาหารมาไม่ได้ถ่ายให้ เพราะว่า ต่างคนเขาต่างคนต่างสนุกสนานกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ถ่ายให้ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาให้ถ่ายแหละ แต่เอเกรงใจเขา <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนทานข้าวมาให้ดู อ้าว แล้วเนี่ยแวะ ลุงฮันเข้าใจดีเขาแวะให้เอไปซื้ออัน เชอรี่ค่ะ เชอรี่ในสวนกิโลหนึ่งสี่ยูโรห้าสิบค่ะ เนี่ยลุงฮันเข้าใจดีเขาแวะให้เอไปซื้อเชอรี่ในสวน เดี๋ยวเอ เนี่ย เนี่ย เนี่ยหนึ่งกิโลนี่สี่ยูโรห้าสิบเซนต์ก็เท่ากับว่า อืมสี่สี่สี่แปดแปดเป็นสิบหกก็ประมาณ ก็ประมาณเกือบสองร้อยอ่ะหนึ่งกิโลเกือบสองร้อยบาทอะค่ะ สองร้อยเกือบสองร้อยบาทอะค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ย รีวิวของก่อน ซื้อมา ตายแต่ฮันก็จะกินหมดไหมเธอเนี่ย นี่แล้วเขาก็ซื้อ ส่วนซื้อนี้มาให้เอด้วยแพ็คหนึ่งโอ้ แพ็คหนึ่ง แล้วก็มีไอ้ลูกนี้ ลูกนี้ลุงฮันหลับค่ะ เนี่ย เนี่ยเขาเรียกลูกอะไรเอก็ไม่รู้หรอกลุงฮันเขาบอกแต่เอลืมละ อืม น่ะ อืม อืมลูกนี้อร่อย แต่ไม่รู้เรื่องลืมละลุงฮันบอกว่าลูกอะไรแต่เอก็ลืมละ ค่ะ แล้ววันนี้พิเศษเลย เอจะมากินโชว์ ฮ่าฮ่า ไปเดิน ไปเดินในไนท์บาซ่าของอันอันอันโรตเตอร์ดัมค่ะเพื่อนๆ ไปเจออะไรรู้ไหมของโปรดที่สุดเลย ของโปรดในชีวิตที่สุดเลยหนึ่งคือขนมจีนสองก็คือสิ่งนี้แหละเพื่อนๆไปดูสิคะว่าของโปรดเอมีอยู่สองอย่างคืออะไร ไม่ผักด้วยสิหนึ่งขนมจีนสองผักผักต่างๆที่เอสามารถทานแต่ผักผักไหนที่เอไม่ทานเอก็ไม่ทานนะ แล้วก็สิ่งนี้คืออะไร ไปดูกัน ทุเรียนสดไปได้มา รอบหลังฉัน รอบหลังฉันอยากกินทุเรียนสดฉันจะไปโรตเตอร์ดัมเพราะที่นี่ไม่มีทุเรียนสดค่ะมีแต่ทุเรียนดิบเอ้ยมีแต่ทุเรียนแช่แข็งมันไม่อร่อย เอ้ก็เพื่อนๆรู้ไหมคะราคาสามแพ็คเนี่ยเท่าไหร่ฮ่าฮ่า ฮ่า สามแพ็คเนี่ยเท่าไหร่ ลุงฮันบอกจะเอาไปกี่แพ็คก็เอาไปเถอะที่รัก เออเธอชอบกินไม่ใช่เหรอ เอก็เลยไปจัดมาสามแพ็ค สามแพ็คอันหนึ่ง สิบห้ายูโรค่ะ สิบห้ายูโร อันอัน vijftien euro hoeveel betaal มันอีก
Thai baht, tien euro.
vijftien euro
Ja, ja.
en één euro veertig baht.
vierhonderd, zeshonderd uh, Thai baht.
Hoeveel baht?
zeshonderd.
zeshonderd zeshonderd บาท อ่ะ เนี่ย กล่องแค่นี้ค่ะเขาบอกหกร้อยบาท เอก็ไปซื้อมาสามกล่อง เอจะกินโชว์เพื่อนๆวันนี้แหละ <laughs> ได้กินของโปรด ได้กินของโปรด เฮ้ย มามาล้างมือแล้วนะ นี่ มาเด้อ เละไหม เกือบ มาเด้อ เดี๋ยวต่อไปเอรู้แหล่งซื้อละ ทีนี้เอจะกินทุเรียนเอก็จะไปที่โรตเตอร์ดัม ถ้าหน้าทุเรียนออกนะ เอจะบอก ฉันจะไปโรตเตอร์ดัมไปกินทุเรียน เพราะแถวนี้ไม่มีไงคะ อืม มันออกเนี่ย มันออกจืดๆนิดๆ มันเนื้อข้างในมันแบบว่าเป็นอ่อนๆอยู่อะ เม็ดข้างในอ่ะมันเป็นอ่อนๆอยู่อะ ซื้อเสร็จแล้วก็พากันเดิน อืม อืม เมื่อวานไปเข้าร้านอาหารไปกิน lobster มา อร่อยอร่อย ก็หุ้นกันอะ หุ้นกันกับเพื่อนเขา ไปกันแปดคน สี่ผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่คนละคู่ สนุกค่ะเมื่อวานสนุก เขาก็กินเหล้ากินอะไรกัน กินไวน์กินอะไรกันลุงฮันแกกินไวน์แกไม่ได้กินเหล้าแกกินชอบกินไวน์ อืม สนุก เขานัดกันจะไปอีกฉันบอกโอ๊ยตายตายแล้วพวกสู อย่านัดบ่อยหลายฉันคิดถึงส้มตำฉันคิดถึงอาหารอีสาน อืม ชมมัน คอนโดคุณหมอน่าอยู่ อยากไปนอนสักคืนเนาะ ไปนอนโอ้จะมีความสุขน่าดูเลย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาของรถดำ แต่แปลกนะคลิปเที่ยวไม่ค่อยมีคนอยากดูเท่าไหร่เลยแปลกๆเนี่ย เพื่อนๆ เพื่อนๆช่วยดูคลิปท่องเที่ยวเองหน่อยสิ เอจะได้ไม่ต้องแบบว่า ถูกเขาด่าเยอะเวลาเอกินอะ <laughs> พูดเล่น อร่อยอยู่จ้ะ พอได้อยู่แก้กระใสไป ขออีกแพ็คหนึ่งนะ ขอชิมดูอีกแพ็คหนึ่ง ไม่หมดแพ็คหรอก แต่ว่า ตอนเราเป็นสาวนะเรากินหมดเป็นลูกนะ ลูกใหญ่เท่านี้ เราไปตอนนั้นเราไปทำงานที่ตรังอ่ะ เนี่ยลูกใหญ่เท่านี้เรากินหมด เราไปซื้อมา ตอนนั้นยังถูกอยู่นะ ซื้อมาร้อยแปดสิบบาท ไม่รู้กี่โล โลละแค่สามสิบห้าบาทเองก่อน สามสิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท สมัยก่อนเนาะ สมัยตอนเราอายุยี่สิบกว่า ตอนนี้เราก็อายุสี่สิบแล้ว ใช่ไหม สามเก้าเข้าสี่สิบแล้ว ยังไม่ถึงสี่สิบดี สวัสดีป๊อบ ลุงหันขอเบา <laughs> บอกที่รักเบาๆ นี่ โอ้ เด้อ เขาก็เข้าใจแพ็คเนาะ เขาแพ็คเหมือนขนมไม่นั่นเลย แพ็คเหมือนขนมอะไรนะ อืม ลูกนี้อร่อยกว่าลูกนี้ เย็นนี้ก็ไม่ต้องทานอะไรละ ทานแค่นี้แหละเนาะ แม่เอกก็ชอบทุเรียนนะ เวลา เวลาไอไปเนี่ย เวลาไอไปเนี่ย ถ้าเออยู่บ้านนะ ผมซื้อทุเรียนไปให้แก แกก็กิน หลานอะ หลานเหมือนกัน กินจนแบบว่า ป้าผมเวียนหัวแล้ว วิ่งไปเอาอัน น้ำมะนาวมะขามมาให้อมเปรี้ยวๆอ่ะ แก้เลี่ยน ไปทีไรก็ซื้อทุเรียนให้แกกินทุกครั้งนะคะ แม่เอก็ชอบทุเรียนเหมือนกัน อันนี้สุกมาหน่อยเนี่ย อันนี้เปลือกสุกมาหน่อย แต่ละลูกไม่เหมือนกันนะ กินหมดสองกล่องแล้ว ไปเที่ยวสนุกสนุก อืม อิ่มแล้ว ไม่อิ่มได้ไงเนาะ เอาสองกล่องแล้ว อืม อันนี้ให้เพื่อนๆอ่ะ ให้เพื่อนๆเอาไปกิน มาเอานะ อืม เขาให้แล้วรีบมาเอาเลยนะจ๊ะ อืม ขอบคุณที่กดติดตามและและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ